สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้ำหวานครับผม พี่น้อง ฮอดเวลาแล้วครับผมพี่น้องครับ เอาช้างไปกินน้ำครับผม อาบน้ำครับ อยู่นำกันสี่เชือกครับผม นี่ครับ เวลา 4 โมงครับผม บ่าย 3 โมง 4 โมงครับ เอาช้างกินน้ำครับผม น้ำอยู่นี่อาจบ่แม่น บ่มีหนองครับผม สิเป็นบวกครับผม ภาษาลาว เขาเอิ้นว่าบวกครับผม แม่นบ่ เอิ้นว่าหยังซั่น สระ โอ้ สระครับผม คนตาว่าเรียกว่าสระครับผม คล้ายๆ คลองน้ำครับ เคยย่างไปพู้นครับผม พังน้ำหวาน มื้อนี้ผมลงมาถ่ายคลิปครับผม ผมบ่ได้ขี่เพิ่นครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ผมเดินบ่ทันเลยครับ เป็นพลายภูผา พังน้องส้ม พังน้ำหวานครับผม แม่โบวี่เพิ่นก็ไปก่อนแล้วครับ ฮอดแล้วครับผม นี่นะครับผม อ๋อ ช้างจะกินน้ำผม ตอนนี้ก็จะแยกกันครับผม แยกเพิ่นหม่องกินครับ เบียร์ เบียร์นะ พี่มา มา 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 มาเบียร์นะ ถอย ถอย กินน้ำแล้วครับผม ถอย ถอย อย่าลงไปเลย น้ำหวานถอยมา น้องเสืออยากเล่นน้ำครับผม เล่นน้ำนี่บ่ให้อาบครับผม เดี๋ยวอาบเพิ่นสิบ่กินครับ ต้องใส่คุครับผม สาดแล้วครับ บ่ให้ลงครับ ถ้าลงแล้วยันมื้อหลังเพิ่นจะบ่กินครับผม ทั้งกินทั้งอาบในบ่อเดียวกันครับผม แต่ต้องใส่คุตักสาดครับ ตอนนี้เพิ่นกินไปก่อนครับ กินอิ่มแล้วค่อยเล่นน้ำครับผม อาบน้ำ อาบท่าเย็นๆ เราไปแยกย้ายกันไปนอนครับผม หาที่หลับที่นอนครับผม หญ้ากินดี น้ำมากินดีครับ ตากอกเร็ว พังน้ำหวาน ครับผม ทั้งหมดก็จะเป็นน้องโบแยกกันไปครับผม น้องโบพังน้ำส้มครับ พลายภูผาครับผม แยกกันไป ถอย โอ้ นี่ครับ รอคุนำเพิ่นอยู่ครับผม จะอาบน้ำครับ นี่ครับ ควาญตาลเพิ่นก็ได้อาบแม่น้องโบอยู่ครับผม แล้วก็น้องน้ำหวานก็ได้กินน้ำอยู่คนโตเดียวครับผม เชือกเดียวครับ หมู่เพิ่นก็แยกกันไปกินครับผม บางหม่องเพิ่นก็มายืนนำกันแน่ก็บ่กินแน่ครับผม บางเชือกก็เลือกน้ำครับผม อาบน้ำให้เจ้าของแล้วครับผม อาบน้ำนะครับ น้ำให้เจ้าของ ตักเร็ว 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 ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่ครับผม เพิ่นก็ได้กินน้ำอยู่ครับผม พังน้องสมครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ควาญตะเพิ่นก็ได้น้ำแล้วครับ พลายภูผาครับผม คนอ้วนเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปติดธุระครับผม ก็ต้องดูแลครับผม อยู่นำกันก็ต้องดูแลกันครับผม
หมุนมาพี่มาแน่ มา หมุน โอ้
ครับผม จะได้ขอฝากกดติดตามช่องพังน้ำหวานให้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พังน้ำหวานให้เด้อครับผม สวัสดีครับ